ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีวัยรุ่น วันนี้ไม่ต้องแปลกใจที่เสียงหายนะ หายไปกับงานหนังสือหมดแล้วครับ คาดว่าเพราะว่าคนเยอะบกอากาศมันร้อนด้วยอาจจะเป็นไข้นิดหน่อย เสียงเลยไม่ค่อยดีต้องขออภัย แต่ว่ามันอดไม่ได้จริงๆที่จะต้องมา พูดเกี่ยวกับเกมเกมนี้ที่อัปเดตใหม่มาอีกแล้วพร้อมตัวละครใหม่ อาจจะฟังว่า เอ้ย ไหนบอกว่าเป็นคลิปเปิดกาชาแล้วไม่เปิดกาชาใช่ เราจะมาบ่นกันก่อนที่จะเปิดกาชากันเกือบทุกคลิปเท่าที่ทำมาอย่างนี้ไม่ได้นะ แต่มันอดบ่นไม่ได้จริงๆ เพราะว่าหลังจากที่ เขาอัปเดตบทใหม่เข้ามาพร้อมกับตัวละครใหม่ ผมก็ได้เจอบั๊กที่มันร้ายแรงอยู่ ต้องบอกไว้ก่อนเลยครับว่าตอนนี้นะฮะ เราสามารถที่จะ ปลด ด่านที่เพื่อที่จะหา อาวุธ 6 ดาวได้แล้วนะฮะ แต่ว่าเราต้องผ่านด่าน 15ขีด 5-14 แล้วก็ 5-24 ตามลำดับ ถึงจะปลดได้หมด ส่วนอันนี้ผมปลดแล้ว ทำไมผมถึงไม่ได้ปลดไอ้ 5-14 กับ 5-24 รู้ไหมครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมานะ คืออย่างนี้ ผมจะแสดงให้ดูว่ามันเป็นบั๊กที่ร้ายแรงขนาดไหน สิ่งที่ผมเจอก็คือตอนนี้ พอเข้ามาปุ๊บ เขาก็จะเด้งมาที่ quest หนึ่ง เป็น quest ของด่าน 5-9 พอผมกด skip เรียบร้อยฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันบั๊ก แล้วก็ทำให้ผมต้องออกมา เข้าหน้า login ใหม่ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม ใช่ครับ เล่นเนื้อเรื่องต่อไม่ได้ยังไงล่ะ ทำไมทีมงานทำอย่างนี้ <laughs> โอ้ my god อัปเดตมาอย่างนี้ก็บั๊กมาเลยเหรอครับ ไม่กินไม่กินไอศครีมตอนนี้หัวร้อนไม่กิน เจ็บคอด้วยไม่กิน ขอบคุณนะ แต่เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น ผมทำ quest ไม่ได้ นี่ quest ตรงนี้ quest list นี่เป็น quest 5-9 เป็น quest ตัวนี้ มันบั๊กทำให้ผมทำแล้วไป เนื้อเรื่องต่อไปไม่ได้ เรียบร้อยครับเกม แล้วผมก็ได้ส่งข้อมูลตรงนี้ให้กับทางทีมงานแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มี การอัปเดตอะไรจากทางทีมงานมาเลยฮะว่าจะแก้ไขอย่างไร หรือเพื่อนๆไม่ได้โดนแบบผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ แต่ถ้าใคร โดนแบบผมผมขอบอกได้เลยว่าณปัจจุบันตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะฮะ ยังไม่มีหนทางในการแก้ของทีมงานออกมาเลย ขอแสดงความเสียใจด้วย คุณไม่ได้ไปต่อใน story นะฮะ นี่คือเรื่องที่รู้สึกว่า มันไม่ปกติแล้วมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย ไหน ทางทีมงานบอกว่าขอรับสมัคร tester แล้วทำไมเหตุการณ์มันยังเกิดขึ้นอย่างนี้อีก ผมไม่มั่นใจ <laughs> เขา test กันที่ท่าไหนนะ โอ้ยเจ็บคอ <laughs> น้อง ทีลิส ทำอะไรได้บ้างนะ ทีลิส skill ที่หนึ่ง มอบสถานะใหม่ขึ้นมาคือสถานะหวาดกลัว2 turn สถานะหวาดกลัวจะทำให้ คนที่ติดทำให้โดน damage มากขึ้น 8% แล้วก็ทำ damage ให้กับเราน้อยลง 8% สามารถ stack ได้ แล้วก็ มี 10% โอ้ที่จะมี 10% ที่จะทำให้ตัวเพื่อนของศัตรูนั้นมีความกลัวเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะเหมือนกับทำให้ติดเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นความกลัว โอ้ แล้ว สถานะนี้สามารถ stack ได้ทั้งหมด 5 เป็น stack ที่น่าสนใจ จริงๆ 40% นะฮะถ้า 5 stack เพิ่ม damage ที่เราทำใส่ศัตรู 40% แล้วก็ลด damage ที่ศัตรูทำใส่เรา 40% โอ้ติด ได้ด้วยน่าสนใจนะฮะ skill ที่ 2 ทำ damage 1ตัว แล้วไปเพิ่มเกรดเราแล้วก็ลดเกรดศัตรูว้าว น่าสนใจ ลดเกรดศัตรู 10% นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า up skill ก็จะเพิ่มเกรดเราสุดยอด น่าสนใจน่าจะใช้ใน PVP และ PVE ได้ดีอยู่ ในบอสด้วย skill สุดท้ายก็คือ ทำ damage เดี่ยว ทำ damage เดี่ยวแล้วก็มี 25% ของ damage นั้นจะกระจายไปที่ ศัตรูเหรอ เลือกหนึ่งเป้าหมายโจมตีแรงตัวอื่นก็จะได้โดนไปด้วยแต่ว่า damage จะเหลืออยู่แค่ 25% น่าสนใจและศัตรูทั้งหมดจะติด สถานะหวาดกลัวมีโอกาส 70% โอ้เป็นตัวทำให้ติดสถานะหวาดกลัวได้ดูดีเอ้ยดูน่าเล่นนะฮะตัวนี้ ใช้ได้เลยใช้ได้ เปิดยังไงก็เปิดฮะ เอาตัวฟรีไปก่อน หยอดหยอด ไป ออกมาเลยได้ไหม ขอแบบ ทีเดียวจบอ่ะ ขอแบบทีเดียวจบได้ไหม ออกมานะ เอาแบบทีเดียวจบ You better not forget to future ใคร เอ๊ะ ไม่ใช่นี่ ไอ้ทีลิสเราไม่ได้หน้าตาแบบนี้นี่น้องเป็นใคร <laughs> น้องมาจากไหน น้องมาจากไหนฮะ เราไม่ได้คุยกันมาว่าเราจะได้แบบนี้ เปิดมาได้3ดาวแต่ไม่ตรงปกนะฮะ ไปต่อเลยดีกว่า ออกไหม
Nope.
แต่ว่าบอกเลยว่าวันนี้เจ็บคอมากเลยนะฮะ จะดีดากันนะในการเปิดกาชาหน่อยก็ไม่น่าได้ มา มา มาอุ้ย2ดาว 2ดาวอ่ะ แต่เป็นตัวที่ผมบอกได้เลยนะฮะว่ามันน่าจะเปิดอยู่นะ เพราะว่า เจ็บคอ เพราะว่า skill นางดูเล่นได้ เยอะดีฮะ มีทั้งเพิ่ม damage ที่เราตีไป แล้วก็ลด damage ที่เราโดนตีมา ถือว่าเป็นตัว sup ที่ดีนะ ออกมาเลยได้ไหมเฮ้ย new hero มา2ดาวใช่ไหม ฮีโร่ใหม่2ดาววะ เพราะว่าตอนนี้มันมีฮีโร่ใหม่2ดาว เฮ้ย โอ้โหดวงดีจังเลย ออกมาไหม Iron Maid Chef Tilis ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วฮะ ดีใจแบบ cool ๆแล้วกัน เพราะว่า เสียงหายนะฮะ <laughs> เย้ ได้น้องทีลิสมาแล้ว ยินดี แต่จะดีกว่านี้นะ ถ้าเกิดว่า เฮ้ย อ้าว ได้2ดาวด้วยฮะ อันนี้ก็ตัวใหม่นะฮะ ตัวใหม่ครับ ตัว Klaus นะฮะ Klaus มี skill แรกทำ damage 1ตัวนะฮะ โอเค ทำ damage 1ตัว อือฮึ แล้วก็มี 30% ที่จะเพิ่ม Defense Up 2 turn แล้วก็ หรือว่าเราจะเลือกเป็น Debuff Dodge ก็ได้นะฮะ skill ที่ 2 คือ ทำ damage 110% ใส่ 1 ตัวละครนะฮะ มี 50% ที่จะ เกิด taunt หรือว่าล่อเป้านะฮะ 1 turn แล้วก็ โอ้ debuff reflection 1 turn สะท้อน debuff ใส่ศัตรูเหรอ โอ้ย ถ้าศัตรูตีเราแล้วใส่ติด debuff มา มันจะสะท้อน debuff ใส่ศัตรู1 turn โอ้ เป็นสถานะใหม่ที่ดูดีอยู่นะเนี่ย โอ้ย น่าเล่นอยู่ ไหน skill สุดท้าย โจมตีศัตรูทั้งหมดแล้วก็ลด attack เฮ้ย แต่ว่า โอ้ย เอ้ย มันดู เหมือนจะเล่นเป็นทีมถึกได้ทุกคน แต่ว่าเอาจริงๆทีมถึกมันก็เล่นไม่ได้หรอกตราบใดที่ยังมีอีสายฟ้าลงหัวกระบาลนั่นอยู่อะ แต่ว่าเห็นเขาปรับ patch balance มาแล้วนะ บอกว่า PVP สายฟ้าเราจะโดนเจ็บน้อยลงนะ รู้สึกนะทุกคน แต่ว่าเน้นๆแล้วก็เน้นๆ dungeon นะที่ผมเคยบ่นๆไปจำได้ไหม เขาปรับ balance แล้วนะ มันจะง่ายขึ้น แต่เดี๋ยวผมยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวผมต้องลองดูก่อน แล้วเดี๋ยวดูกันว่ามันเป็นยังไง เฮ้ย แต่ตัวนี้ดูน่าสนใจนะ2ดาวเนี่ย ดูแล้วเป็นตัวแทงได้เลยเหรอทุกคน ใช้ได้ โอเคครับ โอ้หู2ตัวเลยเหรอ โห เพิ่งเห็น โอ้ my goodness โอ้ยอย่างนี้ทำ5ดาวได้เลย สบายสบายเลยทีลิส ว้าว โอ้ my goodness แต่ก็นั่นแหละฮะ อย่างที่ทุกคนทราบนะฮะ ถึงจะได้นก ให้เติมอีกแล้วเหรอ <laughs> ถึงจะได้น้องมานะฮะ เพราะว่าผมก็ยังไม่สามารถที่จะเล่น story ต่อ เอาน้องไปเล่นใน story ได้นะฮะ เพราะว่า แม่ง bug เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเล่นน้องปั้นน้องเสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับผม <laughs> อันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะฮะ เสียงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่าว่านะ